อย่าทำน้องนะ นี่ ไม่เอาลูก ไม่เอา อย่าไปเหยียบพี่เสือลูก อย่าไปเหยียบพี่เสือนะคะ พี่เสือเขากลัวหนูนะเนี่ยดูดิ น้องทองคำขาวอย่าไปเหยียบพี่เสือเขานะลูกนะ มันก็เดินแวะมาหาเด็กๆ มาหาน้องทองคำขาว นี่ นี่คือวีรกรรมเนี่ยนะ มีแกแพ้ นี่ก็แพ้ นี่ก็แพ้ อยู่ไม่สุด ไปกัดกับแมวตัวอื่นมาเป็นแผลทั้งตัวเลย อืม นะพี่เสือ เสือเอาไงครับ อืม น้องกี้อยู่นี่ไง น้องความความขาดแล้วน้องตัวกี้อยู่ตรงเนี้ย นี่ก็พี่เสือ พี่เสือก็จะจอไปทั่ว อยู่ไม่เป็นสุข จอไม่เป็นที่หนึ่ง หือ สงสัยลอตเตอรี่จะออกหนึ่งศูนย์สองไหมเนี่ยใช่ไหมลูก ใช่ป่ะลอตเตอรี่จะออกเลขนี้ไหม ไม่ออกเลขหนึ่งศูนย์สองหรือเปล่า หืม เนี่ยน้องชอบมาจออยู่ตรงเนี้ย จออยู่กับรถมอเตอร์ไซค์คันเนี้ย น้องเปิดมาลูกมาค้าคานอ่ะ ลูกมาค้าคานครับ นี่นี่นี่ อย่านะนี่ก็เอาไปเหยียบพ่อทำไม อืม อืม อาจารย์พี่เสือ อืม สามหน่ออยู่ข้างบนเนี่ย พวกใครวะสงสัยใครเดินผ่านมาใคร หืม ยามพี่เสือนะครับ เจ็บจุงอืมนะ นอนลูกนอนเนี่ยแผลใช่ไหม แผลไปกัดแมวตัวอื่นมา หืม ตัวมันเริ่มเลย เนาะทองคำขาวก็ตัวเล็กนิดนึงอันนี้ก็ตัวยักษ์ยักษ์เนี่ยหืม ตัวยากยักษ์